วันนี้ไปเจอคาเฟ่ลับที่อยู่แถวบางขุนเทียนมาค่ะร้านนี้เขาจะมีทั้งอาหารมีน้ำแล้วก็มีขนมด้วยนะ
ค่ะ
วันนี้เนยมากินที่ร้านประภัสสรสวีทค่ะด้านหน้าเขามีที่จอดรถให้ด้วยนะคะความที่เพื่อนเนยอยู่แถวนี้นะคะ
นะ ค่ะ ด้วย
พอดีเนยอยากกินข้าวแล้วก็อยากกินขนมพร้อมๆกันก็เลย search ดู วันนี้เนยมาช่วงเช้าเลยค่ะ เพราะว่าหิวข้าวมากขนมเบเกอรี่ทุกชิ้นนะคะ
ขน
ที่นี่เขาทำเองหมดเลยวันอังคารถึงวันศุกร์นะคะ
วัน
จะเปิดถึง2ทุ่มค่ะ ส่วนเสาร์อาทิตย์จะเปิดถึง3ทุ่มครึ่งเลยถึงเนยก็มาสั่งน้ำก่อนเลยค่ะสั่งเป็นน้ำมะม่วงปั่นกับมะยงชิดปั่นค่ะ
มา ค่ะ
ส่วนข้าวนะคะเนยสั่งเป็นข้าวหมูเกาหลีสปาเกตตี้แกงเขียวหวานโรตีกรอบแกงเขียวหวานค่ะ
ส โร
จะบอกว่าราคาดีมากราคาก็คือไม่เกิน100เลยอะเขียวหวานเขาเข้มข้นมากเลยค่ะทุกคนตัวเนยชอบนะแล้วคือราคาไม่แรงแถมให้เยอะอีกต่างหากอย่างที่เนยชอบนะคะ
ค่ะ แกง ส่วน อีก
คือเขาจัดจานสวยมากทุกคนที่เป็นสาย
ไข่
healthy นะคือต้องถูกใจแน่นอนคือเนยยังชอบเลยอะนี้โมโหหิวไปหน่อยค่ะ
วัน
คือสั่งเยอะที่นี่เขามีพิซซ่า
มาก
homemade ด้วยนะคะ ทุกคนก็คือราคาดีมากราคา100ต้นๆเองนี้เนยสั่งเป็น
อัน
shrimp and cheese นะคะ ราคาแค่135 บาททุกคนคือถูกมากลืมอีกเมนูนึงค่ะ
เนย
เป็นข้าวผัดปลาแซลมอนเมนูนี้ก็อร่อย
เมน